อ่ะเอาเลยเลยถ่ายละ เฮ้ย วู้ฮู้ นี่คือโยนบาสกลับหลังครับ
เก่งเกิน
เฮ้ย เฮ้ยเฮียทำได้ไงวะเฮ้ย โอ้ โหโชคดีนะครับว่าวันนี้มาถ่ายแล้วมันไม่ร้อนนะโอ้ดูกันนะครับ เป็นไงพ้องเพื่อน
ดีครับค่อนข้างดีอากาศ ดีเลย
ไปต่อครับ โอ้ยเฮียทำได้ไงวะเฮ้ยสัตว์เอาเรื่อง
เก่งเกิน
เออ
Making a, a basketball appearance, but Julia is the baseball. There it is, underhanded. Oh, he makes it. This young man was.
สวัสดีคนเหงาทั้งหลายนะครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคุณคุณก็เหงาใช้ได้เหมือนกันนะ เป็นไงครับ skill บาสพวกผมสุดยอดเลยครับ <laughs> ถ้าเกิดว่าชอบแล้วฝากกดไลค์หน่อยแล้วก็คลิปหน้าแล้วอยากให้เล่นกีฬาอะไรนี่เป็นบาสนะครับโอ้โหแค่บาส skill เราก็เทียบขนาดนี้แล้วนะโอ้โหไม่อยากคิดนะครับว่ากีฬาอื่นนี่จะ เฟี้ยวขนาดไหนนะ <laughs> ไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคุณต้องชอบคลิปต่อไปผมแน่นะครับกดติดตามผมด้วยไป